อาทิตย์ของพายุคมาชุนะครับ ฝนมาปลาก็ยังจะขึ้นอยู่นะครับเต็มอยู่ ปลาปลาน้อยปลาใหญ่มาซ้องอยู่นี่แหละครับ มีสีแนวปลา ครับผมมานั่งเฝ้าเบิ่งปลานะครับ กล้องอาจสิมองไม่เห็นนะครับ